สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะว่า ทำไมชีวิตเราต้องเจอเรื่องทุกข์ใจจังเลย แล้วพอมีความสุขเข้ามาแป๊บเดียวอ้าวหายไปซะแล้ว หรือความเจ็บปวดที่เรากำลังเจอเนี่ย เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีเนาะวันนี้นะคะเราจะมาล่องคุยกันเจาะลึกหาคำตอบในมุมมองของธรรมะดูค่ะ เพื่อทำความเข้าใจเรื่องชีวิต สุขทุกข์ แล้วก็การยอมรับความเปลี่ยนแปลงค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญค่ะ เรื่องความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง แล้วก็ดูว่าเราจะฝึกใจให้รับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง เพื่อให้ทุกข์น้อยลงแล้วก็สงบมากขึ้นค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แนวคิดแรกที่แบบทรงพลังมากจากในคลิปเลยก็คือ ไม่มีอะไรอยู่ตลอดไปจริง ๆ แม้แต่ความทุกข์ที่เราเจออยู่เนี่ยแหละค่ะ ในวิดีโอเขาเปรียบเทียบดีมากเลยนะคะว่า ทุกข์เป็นแค่แขกที่มาเยี่ยม เดี๋ยวก็ไป เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนตลอด
ใช่ครับ คือสิ่งที่ผู้บรรยายในคลิปเน้นย้ำเลยก็คือ ความไม่เที่ยง หรืออนิจจังเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะ แต่มันเป็นกฎธรรมชาติ เป็นสัจธรรมเลยครับ ครอบคลุมทุกอย่างจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ร่างกายเรา ความคิด อารมณ์ต่างๆ คือมีคำหนึ่งที่ผมว่าคมมากเลย คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในโลกก็คือความไม่แน่นอนนั่นแหละครับ การทำความเข้าใจตรงนี้ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมาก
พอมีตัวอย่างก็เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ค่ะ อย่างในคลิปเขาก็ชวนให้เราลองนึกย้อนไปถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยทุกข์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอบตก อกหัก หรือสูญเสียอะไรไป ตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห หนักมากผ่านไม่ได้แน่ ๆ แต่พอมาถึงวันนี้ เออ มันก็ผ่านมาแล้วเนาะ บางทีเหลือแค่ความจำหรือบางทีกลายเป็นบทเรียนดีๆ ให้เราด้วยซ้ำไป
ใช่ครับครับ
หรือแค่มองเรื่องใกล้ตัวตอนนี้ก็ได้ค่ะ อารมณ์เราเองวันหนึ่งก็ขึ้นขึ้นลงลงร่างกายก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความคิดความเชื่อบางอย่างก็เปลี่ยนไปตามประสบการณ์ คนรอบข้าง สถานที่ทุกอย่างมันเคลื่อนไหวจริง ๆ ค่ะ
ครับ และการเข้าใจความไม่เที่ยงตรงนี้แหละครับ มันเป็นเหมือนเครื่องมือเลยนะ ที่ช่วยให้เราไม่ไปยึดติดกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป หรือที่เรียกว่าปล่อยวางได้ง่ายขึ้น พอสุขเข้ามาก็รู้ทัน เออ มันอยู่แป๊บเดียวนะ ไม่หลงระเริงไปกับมัน พอทุกข์เข้ามาก็เข้าใจว่า เดี๋ยวก็ไป ไม่จมอยู่กับมันนานเกินไป ใจเราก็จะมีพื้นที่ว่างมากขึ้นครับ เบาสบายขึ้น ลดกังวลเรื่องอนาคต หรือความเสียดายในอดีตลงได้เยอะเลย
แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังเจอเรื่องหนักๆอยู่อะค่ะ การบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปบางทีมันอาจจะยากที่จะเชื่อ หรือยากที่จะรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ นะคะ ในเนื้อหามีพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะ ว่าจะรับมือกับความรู้สึกที่มัน ดูเหมือนไม่มีวันจบสิ้นนี้ยังไงดี
มีครับครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือคำอธิบายในวิดีโอเนี่ยชี้ไปที่ธรรมชาติของตัวความทุกข์เองเลยครับ ว่ามันก็มีกระบวนการของมันนะ คือมีเหตุให้เกิดเกิดขึ้นมา แล้วก็ตั้งอยู่แค่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วสุดท้ายมันก็จะดับไปตามเหตุปัจจัยนั้นๆครับ ไม่ได้อยู่ไปตลอดจริง ๆ เปรียบเทียบเหมือนพายุฝนเลยครับ ตกหนักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องหยุด ฟ้าหลังฝนมีเสมอ คือเราไม่ใช่เจ้าของความทุกข์นั้นนะครับ แต่เป็นแค่เหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ทุกข์นั้นมันผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป การเห็นกระบวนการเกิดอยู่ดับแบบนี้ มันจะช่วยให้เรามีระยะห่างกับความทุกข์มากขึ้นครับ ไม่ไปจมอยู่กับมัน
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าในทางปฏิบัติล่ะคะ พอความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นตรงหน้าเลยเนี่ย ในคลิปเขาแนะนำให้ทำยังไงบ้างคะ
แนวทางที่เขาให้ไว้ก็คือการยอมรับครับ ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ไปกดมันไว้นะครับ หรือพยายามผลักไสมันออกไป แต่คือเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้รู้สึกจริง ๆ เศร้าก็รู้ว่ากำลังเศร้า เจ็บก็รู้ว่าเจ็บ โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินว่า เฮ้ย นี่เราอ่อนแอหรือเปล่า การยอมรับในที่นี้คือการเข้าใจครับ เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้ การไปฝืนไปต่อต้านมันต่างหากที่มักจะทำให้เราทุกข์นานขึ้นไปอีก
อ๋อ เหมือนพยายามจะไปกั้นน้ำไว้ มันก็ยิ่งต้านยิ่งเหนื่อยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญมากที่เนื้อหาเน้นย้ำคือ เรื่องของเวลาครับ ต้องให้เวลาในการเยียวยาจิตใจ เหมือนแผลทางกายที่ต้องใช้เวลาสมาน แผลทางใจก็เหมือนกัน คือต้องปล่อยให้เวลาทำหน้าที่รักษาใจ ควบคู่ไปกับการยอมรับอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับ มันจะช่วยให้ผ่านไปได้
มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เรื่องการปรับตัวกับร่างกายที่เปลี่ยนไปตามวัย คือแทนที่จะไปยึดติดว่า โห เมื่อก่อนทำอันนั้นได้ทำไมตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ก็เปลี่ยนมาเป็นการดูแลสุขภาพตามสภาพปัจจุบัน แล้วก็หาความสุขในรูปแบบใหม่ ๆ ที่มันเหมาะสมกับเราในตอนนี้แทน
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่หัวใจสำคัญเลย คือการฝึกใจของเรานี่แหละ ทั้งการฝึกสติให้รู้ทันอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น และการฝึกปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริงว่า เออ ทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยมันไม่เที่ยงนะ มันเป็นของชั่วคราว พอเราฝึกแบบนี้บ่อยๆครับ ใจเราจะค่อยๆมั่นคงขึ้น สงบขึ้น แล้วก็เบาสบายขึ้น ไม่แกว่งไปตามเรื่องราวต่างๆ ง่าย ๆ
จะทุกข์ก็เหมือนกับว่าใจเราจะมีที่ยืนที่มั่นคงให้ตัวเองได้นะคะค่ะงั้นสรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ แก่นสำคัญเลยก็คือ สุขและทุกข์เนี่ยเป็นของไม่แน่นอนมาแล้วก็ไป การทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับความจริงข้อนี้คือเรื่องความไม่เที่ยงเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสงบในใจเราได้ และแน่นอนว่าเวลาก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการช่วยเยียวยาจิตใจเราค่ะ
ครับผม แต่ผมมีอีกมุมหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะครับ จากเนื้อหาที่เราคุยกันเนี่ย คือ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางทีการรับมือที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่การยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้จากทุกๆ สภาวะที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเลย ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ตาม เพื่อใช้ประสบการณ์เหล่านั้นมาขัดเกลาความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตให้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ แบบนี้จะเป็นไปได้ไหมครับ น่าคิดต่อเหมือนกันนะ